วันนี้เดี๋ยวเราจะพามาดูกำแพงหรือฝาที่เราทำขึ้นมาเอง อันนี้เป็นมุมหนึ่งของของร้านเรา ใช่ไหม
ใช่
อ่ะทีนี้ เดี๋ยวมาดู
เราแค่อยากจะบอกว่ามันสามารถทำเองได้
ใช่ โดยการเพ้นท์เอาเราไม่ได้แบบก่อกำแพงจริงๆอะไรอย่างเงี้ยเราก็เพ้นท์มันเดิมคือมันเป็นกำแพงสีขาวๆไหนอันไหนเอารูปมาเดี๋ยวเรามาคุยกัน
อ่า เดิมกำแพงกำแพงสีขาวๆอันเนี้ย
นี่อันนี้อ่ะ
อันนี้เหรอ
เอออันเนี้ยก็คือแบบจะให้ดูคือตอนแรกเลยอ่ะมัน
รูปแรก
รูปแรกก็คืออันนี้จะเป็นห้องว่างๆที่แบบว่าไม่มีอะไรเลยเราเข้ามาอยู่ตอนแรกเนาะมันก็พื้นจะเป็นสีนี้กระเบื้องจะเป็นสีออกส้มๆแต่ตัวตัวตึกจะเป็นสีแดง
อ่าฮะ ใช่ใช่ อืม อืม
แล้วก็ฝาก็จะเป็นสีขาวอ่ะทีนี้เราก็
เราก็เลยคุยกันว่าแบบอยากให้ฝาข้างนึงที่มันเป็นสีขาวอ่ะเราอยากได้ความเก่าเพราะว่า
เราชอบความวินเทจเราคุยกันว่าเราอยากได้แบบร้านแบบสไตล์วินเทจเราอยากได้บ้านด้วยสไตล์วินเทจเพราะเราชอบเก็บของเก่า
เออวิน อ่า อือฮึแล้วทีนี้พื้นเราอ่ะมันเป็นพื้นสีส้มถ้าเราจะเปลี่ยนคือ
หมายถึงพื้นบ้านนะเนาะ
ใช่ใช่
อ่าเป็นพื้นสีส้ม
มันเป็นสีส้มแต่พอเราจะเปลี่ยนอ่ะคือแบบมันต้องเปลี่ยนถ้าเปลี่ยนพื้นเรารู้สึกว่ามันหมดเยอะก็เลยแบบว่าวิถ้างั้นทำไงได้บ้างอยากกำแพงอ่ะถ้าเป็นกำแพงให้มันออกส้มๆน้ำตาลน้ำตาลไปกับพื้นอ่ะได้ไหม
เออ อ่าเราอยากจริงๆอยากได้โทนแบบว่า
อะไรเงี้ย เก่าๆแต่จริงๆเราไม่ได้อยากได้เป็นรูปกำแพงนะเพราะว่าเรารู้สึกว่ามันมีเยอะแล้ว
เก่าๆเออ ละ เราไม่อยากได้เป็นรูปอิฐแบบนี้หรอก
เออเออเออพูดผิดเราไม่ได้อยากได้เป็นรูปอิฐ
ตอนแรกที่ที่ตั้งใจทำอ่ะเราอยากได้ให้มันเป็นแบบแบบเก่าๆเป็นสีแบบว่าส้มๆขมุกขมัว
สีขมุกขมัว แล้วก็มีแบบเหมือนเหมือนกำแพงเก่าที่แบบมีความเป็นลาคือเป็นอะไรเงี้ยที่แบบว่าสีมันจะไม่เสมอกันอ่ะ
อ่า อ่าอ่าใช่
เราก็เลย เดี๋ยวลองไปซื้อสีไปถามสีแต่พอเราไปถามแล้วทีนี้มันเป็นแบบ สีแพงว่ะอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเราต้องใช้หลายสีอะไรอย่างเงี้ยก็เลยมันแล้วก็มีโชคดีที่แบบพี่ที่
ที่เป็นพนักงาน
ที่ขายใช่ที่พนักงานขายสีเขาก็บอกว่าพี่ต้องใช้กี่สีถ้าจะซื้อสีแบบนั้นอ่ะมันไม่คุ้มถ้าเป็นแบบเป็นสีสีเพราะว่าแต่ละสีที่เราจะใช้อ่ะมันต้องผ่านการผสม
ใช่ถ้าเราผสมคือคือกล่องหนึ่งอะถังหนึ่งอะเป็นพันเกือบพันอย่างเงี้ยถังเล็กๆอะ
แปดเออแปดร้อยขึ้นเงี้ยเออ ไม่ใช่เล็กก็ลิตรหนึ่งอ่ะมันมันกลายเป็นถังใหญ่แต่ว่าเราอ่ะใช้แค่นิดเดียวเราเออ
เออ เราก็จะไม่คุ้ม
เราก็เลยรู้สึกว่าไม่เอาอ่ะมันเราอยากได้แค่อย่างเราเราอยากได้สีแดงแต่แบบได้นิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
อืม ใช
เขาก็เลยแนะนำว่าถ้างั้นพี่เอาสีขาวไหมแล้วก็ซื้อแม่สี
่ มาเออ
มาผสมเองอะไรเงี้ยแต่มันอาจจะไม่ได้เหมือนเดิมนะเพราะว่ามันอยู่ที่เราผสมเราก็อ่ะลองผสม ได้ออกมาเป็นสีส้มๆคือเราผสม
สีออกโอรสโอรสเปล่า
เองไงมันก็แบบ
เออ เอาเราก็ลองทาอ่ะ
ใช่คือเราก็รู้กันแหละ
เวอร์ชันแรก
ว่าแบบสีที่มันลงสีที่เราผสมตอนนั้นกับสีที่ตอนมันแห้งอ่ะมันคนละสีเออ
มันไม่เหมือนกันอืม
เราก็รู้สึกว่าเอออันนี้มันโอเคแต่พอทาไปแล้วมันแห้งมันแบบ มันโคตรนวลมันโอรสมันแบบไม่เห็นเก่าเลยว่าอะไรเงี้ย
มันหวาน มันออกหวานไป
เออเราก็เลย
เปลี่ยน
ผสมสีเพิ่มแล้วทีนี้เราก็แบบว่า
อ่า
นี่ กลายเป็นมีครั้งที่ ลงเพิ่มเอากลายเป็นอันนี้เข้มไป
อันนี้ทำตั้งแต่ ตั้งแต่เช้าจนตีสองตีสามอ่ะ
ใช่เอาไว้เป็นอาทิตย์เลยแค่แค่กำแพงเดียวอะก็อ่ะอันนี้เข้มไปปุ๊บเอาผสมสีใหม่ได้เป็นแบบคือมันไม่มีความ
ใช่ มันกลายเป็นน่ากลัว
เออมันไม่เข้ากันมันแบบจนเรารู้สึกแต่ที่เราทำอ่ะ
อืมมันมันไม่
คือเราไม่ได้มีความรู้ด้านศิลปะหรืออะไรเราทำเพราะว่าความชอบอยากประหยัดอยากทำเอง
ใช่ เราทำเพราะว่าเราอยากทำเองประเด็นก็คือ
นั่นแหละ ก็ได้ประหยัดด้วยได้อะไรด้วย
ตรงนี้เออ
แต่ด้วยความที่เราไม่ไม่ใช่ศิลปะ เราก็จะทำมาจากแบบว่าลองผิดลองถูกเออลองผิดลองถูกไป
เราก็มั่วๆไป เออ อ่ะทีนี้อันต่อไป
เสร็จแล้วกลายเป็นอันนี้คือประมาณตีสองแล้วเนี่ย
เริ่มแบบมันไม่ใช่ละมันเริ่มเลอะเทอะ
คือแบบ มันเริ่มเลอะแหละ เราก็เลยแบบอ่ะหยุดไว้ก่อนเดี๋ยววันหลังค่อยมาทำใหม่ก็กลายเป็นแบบสองฝั่งไม่เหมือนกันแต่ก็ไม่เป็นไร เพราะเราไม่ต้องการให้มันเหมือนกันอยู่แล้ว
อืม
รูปต่อมาก็จะเป็น นี่ จากนั้นเราก็ เออไอไอฝั่งเนี้ยไอไอฝั่งนี้ก่อนก็คือฝั่งเนี้ยปุ๊บใช่ไหมแล้วแล้วพอ
เริ่มนี่ไงวาดเนี่ย
มาคุยกันว่าอ่ะถ้างั้นลองใส่อิฐละกัน ใช่ไหมวาดก้อนอิฐลงไปเอาพอใส่สีเออมันก็ดูโอเคขึ้น
อืม ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวให้ดู
อ่ะ
แบบมุมกว้างๆเดี๋ยวจริงๆอะโทรศัพท์มันแบบ
มันบวาย
มันแคบเนาะมันบ่มันไม่วายอะเนี่ย มันก็จะประมาณนี้ เราก็วาดอิฐวาดอะไรกัน
อืม
ไป
เสร็จปุ๊บอ่ะ เราก็มีกล่องไม้กล่องไม้ที่แบบ
เพื่อนทำให้
เคยให้เพื่อนทำให้เออเคยให้เพื่อนทำให้เสร็จปุ๊บก็แบบว่า
เอามาติด
เอาลองมาติดดูเพราะว่ามันโล่งๆก็ติดในแนวที่แบบว่าอ่ะให้มันเรียงกันตามอิฐแล้วกันเพราะว่าอิฐมันดูแบบว่า slope ลง
เนี่ย ติดเอาไว้วางของ แต่มันก็วางแบบของหนักไม่ได้อะเราเรายึดยึดน็อตแค่สองตัว
อ่าเพราะว่าเราไม่ได้ ไม่ได้แบบว่ายึดนะ
เออไม่ไม่ได้ยึดแบบแน่น
อืม
เสร็จแล้ว
ก็เสร็จมุมของกำแพงไปทีน่ี้เราก็มาเริ่มที่แบบ
ใช
มันมีกำแพงแล้วอ่ะมันต้องมีเคาน์เตอร์ไหม
ใช่ เดี๋ยวนี้โคมไฟก่อน
อ๋อ
ของอันนี้อ่ะอ่ะอันนี้ไหนๆก็ถ่ายให้เห็นแล้ว
โอเค
พวกพวกของแต่งบ้านส่วนใหญ่เราจะใช้อันที่เรามีมีอยู่แล้ว
อือหือ
ถ้าซื้อเพิ่มก็
เคลียร์แลน
เออ clearance หรือไม่ก็เจอที่แบบชอบจริงๆอย่างอย่างโคมไฟอันเนี้ย
ผม
เราไปได้มาจาก
อันนี้โฮมโปรเคลียร์แลน
โฮมโปร clearance สามร้อยเก้าสิบเก้าบาท
สามร้อยกว่าบาท
มันใหญ่เลยแหละ
มันเป็นตัวโชว์
ใช่ ไม่ได้พังอะไรเลยเป็นเป็นแค่ตัวโชว์
ที่แบบ ไม่ได้พังอะไรเลย
แล้วก็ไปซื้อหลอดไอ้หลอดไส้อันเนี้ยประมาณสองร้อย
อ๋อ สองร้อยเพราะว่าหลอดมันใหญ่มาก
มาใส่ ก็ใส่นานแล้วก็ยังไม่ได้ ก็ยังก็ยังไม่อันนั้นนะ
ไม่เสีย
เออ ไม่เสีย แล้วก็ติดก็ไปให้พี่มาติดให้ <laughs> ก็คือไม่เสียตังค์ อันนี้
อืม
ส่วนของพวกนี้ก็เราก็ไปหาซื้อมามั่ง แต่อันเนี้ยก็เป็นของที่ใช้ตั้งแต่เด็ก
อ่า
ๆเออของแบบทีวีเก่าอะไรเงี้ย
ของ
ของ อะไรนะกระเป๋าเก่าแล้วก็เอาผ้ามาคลุมประมาณนี้
เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะพาไปดูอีกฝั่งหนึ่งของบ้านที่เราแต่ง
ใช่
สำหรับคลิปนี้ก็
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
<laughs> บ๊ายบาย ลากันไปแล้ว กับแมวแมว